สวัสดีค่ะ เรตติ้งละครเด็ดช่อง 7 ช่อง 3 เรียกได้ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ทำคนดูเลือกไม่ถูกเลยทีเดียวล่ะค่ะ เพราะสองช่องใหญ่อย่างช่อง 7 และช่อง 3 ได้ส่งละครเด็ดมาลงออนแอร์ชนกัน ช่อง 7 นั้นได้ส่ง เผาขน นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มเข้ม หัสวีร์ และการ์ตูน ณัฐฌา ส่วนช่อง 3 ก็ได้ส่งละคร มนต์รักหนองผักกะแยง นำแสดงโดยพระเอกหนุ่ม ณเดชน์ คุกิมิยะ และนางเอกสาวโบว์ เมลดา ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าสนุกกันคนละแบบจริงๆ แต่เรตติ้งนั้นก็ทิ้งห่างกันไม่เท่าไหร่เองล่ะค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ช่อง 3 เรตติ้งน้อยมาก แต่พอเป็นละครมนต์รักหนองผักกะแยง เรตติ้งก็ขยับมาถึงเลข 4 แล้ว ในขณะที่เผาขนได้เลข 5 ก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่ามนต์รักหนองผักกะแยงจะสามารถแซงเผาขนได้หรือเปล่า งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยทีเดียวค่ะว่า มนต์รักทั้งใจ เผาขนแรงอย่างต่อเนื่อง เมื่อวานบู๊มัน พระนางเล่นบู๊แบบเท่ ท่าสวยมาก สนุกครบรส เผาขนวันนี้ฟ้าหินดินทรายอวสาน ขอให้ไต่แตะ 5 ได้นะคะ สู้ๆ มนต์รักหนองผักกะแยงจ้า ติดงอมแงมมาก ณเดชน์น่ารักมาก ทุกคนแสดงธรรมชาติมาก ดูแล้วอยากกลับไปอยู่อีสานเลย งานนี้แฟนๆต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยล่ะค่ะว่า เพราะมนต์รักหนองผักกะแยงก็เป็นแนวเบาสมอง ดูแล้วเหมือนผ่อนคลาย ได้หัวเราะ ส่วนเผาขนก็สนุกตื่นเต้น และมีเรื่องราวให้ลุ้นตามทุกตอนเลย เอาเป็นว่างานนี้ก็ต้องแล้วแต่ความชอบแล้วล่ะค่ะ ว่าจะชอบแบบไหนมากกว่ากัน ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ